สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach และคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ กันค่ะ เป็นคลิปที่พี่จะมาตอบคำถามนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหลังไมค์เอ่ยใน inbox เอ่ยใน Facebook ใน Twitter ใน Instagram หรือว่าใน YouTube
อะไรก็ตามที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ พี่ก็จะเลือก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 มาตอบนะคะ ไหนที่พี่ตอบได้พี่ก็จะมาตอบให้ชมได้ให้ฟังกันในคลิปอย่างนี้นะคะ มาค่ะ เมื่อคืนนี้จริงๆพีชก็มีการ snap ใน ไอ จี ไปแล้วว่ามีใครมีคำถามอะไรไหม เพราะว่าจะทำ คิว แอนด์ เอ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคำถามอะไรที่จะต้องมาตอบเลย ก็มีน้องๆให้ความร่วมมือกันดีมาก พี่ๆก็ขอขอบพระคุณอย่างแรงนะคะ มาคำถามแรกกันเลยดีกว่า น้องเคลียร์ซีรินถามว่า อยากถามว่าพี่พีชกินอาหารเสริมอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการรักษาสิวของพี่พีชเนี่ย มีวิธีการยังไงบ้างนะคะ อาหารเสริมที่ทานช่วงนี้จะเป็นพวกเม็ดฟูมากกว่า เพราะพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความขยันและตั้งใจกินอะไรแบบจริงจังสักเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้มันก็จะง่ายๆเหมือนเราเป็นเม็ดๆอะค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำแล้วนางก็จะฟูละลายมา แล้วก็เป็นวิตามินต่างๆนะคะ ที่กินหลักๆจริงๆจะเป็นบีร็อกค่า แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเสริมจากได้มาจากเยอรมัน เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้อะฟิตไวทัลมั้ง เนี่ยค่ะมันน่าอร่อยมากเลยอันนี้มันแบบรส mango รสมะม่วงคือดีมาก และนี่เป็นรส รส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 อะไรก็ไม่รู้แปลกๆแมงๆ แต่ว่ามันเป็นแคลเซียมนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นวิตามินรวม บีร็อกค่าก็เป็นวิตามิน B บวกวิตามิน C แล้วก็มีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรนู่นนั่นนี่ก็คือเป็นวิตามินแบบรวมอะคือหนึ่งเม็ดนี่มันก็ให้ปริมาณวิตามินและเกลือแร่ที่เพียงพอมั้ง แต่ว่าชอบอะค่ะ พี่ก็พกไปเหมือนไปเที่ยวหรือว่าไม่ว่าจะไปไหนก็ตามมันง่ายแล้วมันก็สะดวกมากๆก็จะกินอะไรเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องของการรักษาสิวนะคะ สิวเนี่ย จริงๆพอพี่โตขึ้นมาสิวมันก็ลดลงไประดับหนึ่งแบบเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าช่วงไหนเป็นสิวพีชจะเน้นเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็ แต้มสิว เลี่ยงการใช้อะไรที่แรงๆ มีน้ำหอม หรือว่าแม้กระทั่งการแต่งหน้าเราก็เลือกอะไรที่มันแบบเบาๆใสๆไม่เน้นโบกนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบขั้นตอนการรักษาสิวง่ายๆ แต่ถ้ามันลามมันเห่อะอุดตันเยอะหรือว่าอักเสบหลายๆเม็ดเนี่ยพีชจะไปหาคุณหมอให้คุณหมอฉีดสิวบ้างกดสิวบ้าง ให้ขับมันออกไปอย่างทันทีคำถามต่อมาจากน้องมัดไหม น่าจะใช่ พี่พีดูแลหุ่นตัวเองยังไงคะ คือเราก็ต้องบอกว่าเราไม่ใช่คนที่แบบพื้นฐานเกิดมาโชคดีหุ่นแบบอั้มพัชราภาหรือว่ามีขาที่เรียวยาวแบบแพนเค้กแต่ว่าเหมือนพีชก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรามันก็หุ่นอย่างนี้แล้วอะคือเป็นคนที่กระดูกใหญ่แล้วสั้น คือเป็นคนตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ แล้วก็พีชก็จะเน้นเรื่องของการกินอาหารมากกว่า เพราะเรารู้ว่าไหนกินแล้วมันแย่ไหนกินแล้วมันดี ก็เลือกกินเป็นสำคัญค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายคือช่วงนี้พีชค่อนข้างติดการออกกำลังกายมากๆ แทบจะไปออกกำลังกายทุกวัน วันไหนไม่ได้ออกกำลังกายก็จะรู้สึกว่าแบบมันเอื่อยๆเฉยๆเหนื่อยๆนะคะ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาหุ่นของพีชเนี่ยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารสำคัญมากๆ ไม่กินอาหารเสริมใดๆนะคะ
ที่แบบเผาผลาญบล็อกไขมันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเรา
เออไม่เอาดีกว่า รู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ไม่ถาวร แล้วก็อาจจะมีโทษและมันผลข้างเคียงได้ ซึ่งก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ คำถามต่อมาจากน้องน่าจะชื่อน้องเพลงนะคะ พี่พีทรู้สึกว่ามีสีลิปที่ไม่เข้ากับตัวเองไหมคะ แล้วก็สิวผดวัยรุ่นนี้รักษายังไงบ้าง เครียดมาก ทำยังไงก็ไม่หายสักที สีลิปที่ว่าไม่เข้ากับพีทใช่ไหม พี่รู้สึกว่าสีชมพูไปทางม่วงม่วง จืดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ทาแล้วออกมาแล้วจะแบบ อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
คือทาออกมาแล้วมันจะแบบฟันเหลืองหน้าเหลืองแล้วก็หมองอะค่ะ เป็นสีโทนแบบชมพูม่วงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับพีชเลย เพราะสีม่วงมันเหมือนไปขับให้สีเหลืองมันพ็อปขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย ผิวเรามันก็จะดูเหลืองๆ ฟันมันก็จะเหลือง คือแบบ ไม่โอเค สิวผดวัยรุ่นรักษายังไง สิวผดเนี่ยพีทว่าน่าจะเกิดจากไม่เหงื่อก็อากาศแล้วก็ความสกปรกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนเพื่อนพีทอะเขาจะไม่ใช้ทิชชู่เลย เขาจะใช้ผ้าเช็ดหน้าตลอด แล้วก็เหมือนแบบเหงื่อออกก็รีบซับ เหงื่อออกก็รีบซับ แล้วก็ ลองใช้เป็นน้ำเกลือนะคะ Clean and Clear Normal Saline นะคะ เช็ดหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จตัวนี้มันก็จะเหมือนช่วยฆ่าเชื้ออ่อนๆนิดนึงนะ พีทใช้แล้วพีทรู้สึกว่าสิวผดพวกผดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปนะคะ จบ น้องคุณยาวติมาใช่ไหมอ่านไม่ออกเหมือนกันขออภัยด้วย พี่พีทเริ่มบล็อกเกอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วแรงบันดาลใจได้มาจากไหน จริงๆน่าจะย้อนกลับไปประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว จริงๆก็คือเราอะติดตามพวกในพันทิปในจีบานในบล็อกแก๊งอะไรอย่างเงี้ยคือ อ่านมานานแล้วนะคะ คือเราก็อ่านของคนอื่นไปด้วย แล้วก็ จนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เช่น swatch ลิปหรือว่าแต่งตาแต่งหน้าง่ายๆ คือเราก็เริ่มจากอะไรที่แบบง่ายมากๆ แล้วก็ถ้าเริ่มตอนนั้นน่าจะไปเริ่มในจีบันกับพันทิปซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ไปโพสต์โพสอะไรเขามีกระทู้ให้ตั้งเราก็ตั้งไปใช่ไหม จนแบบทำเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเริ่มสนุก แล้วก็เริ่มมีอะไรใหม่ๆให้มาลองเล่นตลอดเวลานะคะ แรงบันดาลใจมาจากไหน จริงๆแรงบันดาลใจก็ มาจากรอบๆ เห็นคนอื่นเขาทำ เห็นบล็อกเกอร์ท่านอื่นเขามีอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วมันสนุกดีแล้วก็น่าสนใจดีก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือดูชาวบ้านเอานั่นแหละ น้องเกลนะคะ ถามว่าพี่พีทคะ มีเหนียงต้องทำยังไงคะ แล้วก็อยากลดต้นแขนต้องออกกำลังกายยังไงบ้างคะ มีเหนียงใช่ไหมพี่ต้องบอกว่าเหนียงนี่มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่ยากมากในการเอาออก เพราะว่ามันกับว่าตรงนี้ผิวหนังเรามันหย่อนคล้อย เหมือนมันมีหนังตรงนี้มากเกินไปอ่ะ แล้วมันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยกองแล้วมันก็จะดูหย่อนๆ อย่างพีทเป็นคนที่ไม่มีปัญหามีเหนียง เพราะว่าตรงนี้เนื้อตรงนี้มันตึงอะค่ะ ไม่เคยฉีดไม่เคยทำอะไรเลยนะ เออ แล้วก็ลดยังไงนี้พี่พีทก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน อาจจะต้องไปผ่าตัดหรือว่ายังไง I don't know ไม่มีความรู้นะคะ ออกกำลังกายลดต้นแขนต้องออกยังไงบ้างคะ พี่พีแนะนำให้ search Google เลยค่ะ การยก weight มันมีเยอะมาก แล้วก็เราอาจจะแบบว่าเอ่อ arm workout อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการออกกำลังกายต้นแขน แต่พีชว่าหลักๆจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของไขมัน ซึ่งนั่นก็ต้องรวมไปถึงการ cardio การ burn อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพีชว่าที่ทำให้แขนพีชเล็กลงนะ ต่อยมวย เจ็ดดวงแล้วกล้ามหลังแบบดีมาก คือรู้สึกว่าเรามีกำลังที่แขนเยอะมากจากการต่อยมวยนะคะ แล้วก็เรื่องคุมอาหารก็สำคัญเนาะ พีชว่าจริงๆแล้วที่แขนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะไขมันนะคะ น้องๆก็ต้องไปเอาไขมันออกก่อนนะคะ คำถามต่อมานะคะ ฮิปโปยาหยี ถามว่าอยากถามพี่พีทว่าติดตาม beauty blogger ต่างชาติคนไหนอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าหลักๆเนี่ยเรื่องของการรีวิวทั้งหมดพีทยกให้กับผู้หญิงที่ชื่อว่าทาทิ T A T I เป็นคนที่แบบรีวิวได้ดีมากๆ ตรงโดนชัด ภาพสวย ทุกอย่างดีหมดแล้วเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อคนดูสูงมาก
ไม่ว่าแบรนด์จะส่งมาให้หรือว่าไม่ว่าจะซื้อเองหรือว่าอะไรก็ตามเขาจะแบบรีวิวแบบตั้งใจแล้วก็แบบจริงจังมากนะคะ
ส่วนถ้าเป็นเรื่องของการแต่งหน้านะคะ พีชชอบ Manny เอ็ม ยู เอ เอ่อ Carly Bybel Kathleen Light ชอบ Jaclyn Hill อืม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 ประมาณนี้ค่ะสี่คนนี้แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์หรือว่าความแบบสดใส นู่นนั่นนี่พีชชอบอยู่สองคนก็คือโซเอล่านะคะ กับอีกคนนึงชื่อว่า เอ่อยานิ J A N N I แล้วก็ Dealer ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลองไป search เขาจะแบบท่องเที่ยวซึ่งสวยมากเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้พีชอยากได้กล้อง Leica พอพีชไปดูคลิปนางแล้วก็รู้สึกว่า เขาถ่ายกล้องอะไรเหรอมันสวยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย search search ข้างล่างปรากฏว่านางใช้ Leica Q ก็เป็น อีกหนึ่ง wishlist ที่พีชอยากได้มากๆนะคะ แล้วก็เราก็ตามยานี้มานานเขาแบบเขาเขาสวยอะเขามีความ chic chic มีความ western มีความแบบผิวแทนๆผมบลอนๆคือชอบมากชอบคนนี้มากกับโซเอล่าค่ะ พี่พีชไม่ต้องตอบหนูก็ได้นะคะ เอ้า <laughs> แต่อยากให้ตอบในคลิปค่ะ เวลากำลังโดนเทใหม่ๆ เราก็เหงาใช่ไหมคะ แล้วเราควรทำอะไรแก้เหงาดี เฮ้ยมันเป็นคำถามที่ดีมากเพราะปกติไม่ค่อยโดนเท สวยไปอีกล้อเล่น คือถ้าถามว่าถ้าโดนเทใหม่ๆทำยังไงดี หาใหม่สิคะ เราไม่ต้อง no สน no care ค่ะ คือถ้าเขาเทเราแสดงว่าเขาไม่สนใจเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา
ดังนั้นเราก็ต้องไปหาคนใหม่ที่เขาสนใจในตัวเราแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเรา
คือถ้าเขาเลือกที่จะเทเรา ก็ no สน no care เราก็หาคนใหม่ง่ายมากค่ะ แต่ถ้าแก้ถ้าเหงาแล้วแบบพี่หนูไม่มีกำลังใจในการไปหาคนใหม่ ออกกำลังกายไหม จริงๆพี่แนะนำเลยการออกกำลังกายมันทำให้เราโฟกัสอยู่กับบางสิ่งจนเราลืมไปเลยว่า เรากำลังเศร้าใจหรือรู้สึกเสียใจกับการโดนเท อีกอย่างหนึ่งคือออกไปเที่ยวค่ะ ออกไปเจอโลกใหม่ๆ ออก backpack ไปในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศพี่เชื่อว่าการท่องเที่ยวมันจะเป็นการเปิดโลกเปิดใจ คนเหงาเขาไปเที่ยวกันอะเข้าใจเข้าใจคำนี้ใช่ไหมคือเราก็รู้สึกว่าออกไปเถอะ ยังไงมันมันโลกนี้มันมีอะไรมากกว่าคนคนหนึ่งที่เทเรา ดังนั้นไปที่ใหม่ๆเผื่อจะเจอคนใหม่อ่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คนโดนเท สองพันสิบเจ็ด พี่พีทก็รักนะคะ เป็นห่วงเนาะ เนื้อสนโนแค่สวยอะเลือกได้จบปะ น้องบูมบาบิม ใช่ไหม อ่านไม่ออก น้องถามว่าปากคล้ำมากค่ะ พี่พีททำยังไงให้ปากชมพูแบบพี่พีทคะ คือต้องบอกว่าพีทเป็นคนปากชมพูอยู่แล้วตั้งแต่เกิด คือ pigment สีปากของแต่ละคนมันต่างกันนึกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ลองสครับปากบ้าง เพราะเวลาที่เราทาลิปไปอะค่ะ แล้วเราเช็ดออกไม่หมด มันอาจจะไปตกตามร่องนู่นนั่นนี่ ก็เกิดแบบสารเคมีอะเนาะ มันก็ทำให้ปากของเราคล้ำได้นะคะ ดังนั้นก็ลองสครับปากบ้าง พีชเคยทำเกี่ยวกับการดูแลริมฝีปากของพีชไว้แล้วนะคะ ก็เข้าไปเช็คได้ เป็นการทำสครับง่ายๆ ใช้น้ำตาลกับวาสลีนก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีสครับที่แบบเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของอะไรนะ Lush อะไรอย่างเงี้ยที่พีชชอบใช้นะคะ ก็ไปลองดูกันนะจ๊ะ บำรุงปากแล้วก็ล้างปากสะอาดพวกลิปแมทอะไรอย่างเงี้ยตัวดีเลยนะคะ มีน้องถามว่าน้องพินพิยานะพินพิยานาใช่ไหมอ่านไม่ออกเหมือนกันขออภัย พี่พี่คะเขียนอายไลเนอร์ยังไงไม่ให้มี gap คะ แบบเขียนยังไงก็เห็นเนื้ออายไลเนอร์เนี่ยเวลาเขียนมันก็จะมีเขียนข้างบนตรงนี้ใช่ไหมคะ กับเขียนด้านในตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเขียนด้านใน เนาะใช้พวกแบบดินสออะไรอย่างงี้ถ้าแนะนำพี่แนะนำของ Intuit ค่ะเมลินดา จีโนแมคเครนะคะ เขียนถมก่อน ถมช่วงแบบด้านในแล้วก็รวมถึงซอกขนตา จากนั้นก็ค่อยเขียนแบบ liquid ก็ได้ด้านบนนะคะ ก็จะทำให้ไม่เห็น gap ค่ะ อ้าว มีคนชมว่าน่ารักแต่ไม่ถามคำถามมาค่ะ มีน้องอีกคนนึงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนาะ ถามว่าพี่พีทมีปัญหาค่ะ เป็นรอยดำจากยุงกัดค่ะ แล้วนานมากกว่ารอยดำจะหาย พี่พีทเคยเจอบ้างไหม แล้วก็มีวิธีการแก้รักษายังไง ต้องบอกว่าพี่เป็นคนที่ถ้าเป็นเรื่องของผิวตัวผิวกายนะคะ จะเป็นคนที่เป็นแผลแล้วหายเร็วมาก ไม่ค่อยทิ้งรอยอะไรไว้ ยกเว้นหน้าในนอกแบบ ยนเนาะ หน้ามันแบบรักษาหายากมาก พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเป็นรอยดำต่างๆ บริเวณลำตัวนะคะ เราก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันแบบหายเร็วขึ้น พี่แนะนำลองดูการสครับ ผิวบ้าง ผลัดเซลล์ผิวบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะ ดี ไอ วาย พี่แนะนำเป็นโยเกิร์ตมะขามเปียก แล้วก็ ใส่พวกเอ่อผงกาแฟก็ได้ ตัวนี้มันก็จะสครับผิวแล้วรู้สึกว่าผิวมันเนียนขึ้น แล้วก็พวกมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปช่วยในเรื่องของเป็น เอ เอช เอ ใช่ไหม ช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็โยเกิร์ตเนี่ยช่วยให้ผิวของเรานุ่มด้วยนะคะ ส่วนกาแฟเนี่ยดีท็อกตัวดีเลย ดังนั้นก็ลองดูก็ได้นะคะ เอ่อ กาแฟแล้วก็ โยเกิร์ตกับมะขามเปียก กาแฟนี่ถ้าหาไม่ได้เป็นกากกาแฟเนาะ ไปหาที่เซเว่นที่มันมีคาเฟ่อะ ลองขอเขามาดูเขาก็จะแบบแบ่งขายเป็น เป็นซองๆ อันนั้นใช้ได้นะคะ มันล้างนิดหน่อยแล้วก็ผสมกันลองขัดดูนะคะ หมดแล้วเด้อหมดแล้ว วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคำถามนะคะ ใครมีคำถามอะไรถามไว้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวรอบหน้าพีชก็จะมาเอาจากคลิปนี้ไปตอบกันอีกนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกัน ถ้าใครยังไม่กด subscribe กด subscribe รวมถึงกระดิ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย.